สวัสดีนูค่ะวันนี้นะคะนูจะมาสรุป 3 เคล็ดลับดีๆให้กับทุกคนนะคะ 3 เคล็ดลับวันนี้นะคะก็จะเป็น 3 เคล็ดลับในการที่3สิ่งที่เราจะต้องมีถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจให้ไวขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยนูได้ไปศึกษาแล้วก็สรุปมาเป็น 3 สิ่งที่นูคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สิ่งแรกก็คือให้เราเริ่มลงมือทำทั้งที่เรายังไม่พร้อมนะคะ อันนี้มี case study ของแจ็คหม่านะคะ ที่ตอนนั้นเขาเริ่มทำธุรกิจ e-commerce ในขณะที่ประเทศจีนเนี่ยยัง เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีระบบโลจิสติกนะคะตอนนั้นนะคะ และทุกวันนี้ก็คือเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่2นะคะที่เราจะต้องมีก็คือ เราจะต้องเน้นการสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะ ต้องเน้นในเรื่องนี้เป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็เอาตัวของเราเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของเรานะคะ มากกว่าการที่เราจะไปเน้นว่าเราเน้นทำเพื่อหาเงินอย่างเดียวนะคะทุกคน แล้วก็สิ่งที่3ที่เราจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือ ให้เราตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ย ใครที่กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ เราเอาเวลาของเราเนี่ยไปเสพ สื่อความรู้หรือว่าเอาไปเสพสื่อบันเทิงมากกว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้า ใครที่กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ การเอาเวลาไปเสพความรู้หรือว่า วิธีการดีๆนะคะ เสพสิ่งสาระดีๆในการทำธุรกิจนะคะ มันจะทำให้เราสำเร็จได้ไวขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกวินาทีมีคุณค่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือทั้งหมด3สิ่งที่หนูสรุปมาให้ทุกคนนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ สวัสดีค่ะ